โอ้ย จุดนี้น่าคลาด โอ้ย จุดนี้ตาแดงปรืดเลย โอ้ย สวัสดีครับญาติโยม <laughs> เอาอีกแล้วครับ โอ้ย วังนี้แหละข้าวหมากแล้ว <laughs> มาเลยครับ นี่ก็คืองานประจำคนทำสวนครับ จากที่ฝนตกนะ กันมาหลายวันเลยทีเดียวพี่น้องครับ ค่ำคืนนี้ก็กลับเข้าสู่สภาวะหาตังกันแล้วพี่น้อง ตัดยางนี่ ส่วนตรงนี้คือยาง 251 ครับ นี่ ช่วงนี้นี่ บอกเลยนะ พอถูกฝนถล่ม <laughs> เข้าไปนะ จริงๆ อะมันก็มีโรคเนี้ยเข้ามาแล้วนะ อยู่ 2-3 เดือนแล้วนะที่ผ่านมานะ ทีนี้มันก็ไม่ห่างหายไปครับ เนื่องจากว่าฝนตกอย่างเนี้ยครับ นี่หน้าดำแล้ว หน้าดำแล้วนะ อย่างนี้กรีดหนาเลยครับนะ กรีดหนาๆ สักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันพ้นบริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าอากาศดีนะ อากาศดีขึ้นมา มีแดดมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันก็สั่งซาไปนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยต้องตาดินนะครับ เนี่ยผมตาดินในฤดูกาลก่อนนะ มันก็พอช่วยได้ครับ จากที่ว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะขยายวงนะ มันก็จะแห้งไปนะครับ พอโดนดิน นี่เดี๋ยวค่อยตาอีกนะครับ สักล็อกสองล็อก เดี๋ยวค่อยตา ต้องตาเรื่อยๆ ครับ ช่วงนี้ดินนะครับ ดี แต่คืนนี้เนี่ยผมกรีดเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องครับนะ กรีดเสร็จแล้ว <laughs> โอ้ย เนี่ยก็ต้องลุ้นฝนกันอีกนะ ไม่รู้จะเป็นเช่นไรนะครับ นี่เช้าแรกๆ นะครับ <laughs> หลังจากที่ฝนตกแถวบ้านผมนะ 2-3 วันครับ วันแรกเนี่ยโดนอะไร คนใต้ว่าตกหยิกเลยนะ ผมตกหยิกยางเลย ผมคืนแรก <laughs> มาหัวรุ่งเลย จนว่ายันลักกะ
Oh no.
เอาไม่ทันนะครับ หัวรุ่ง เรียบร้อยได้ทำขี้พี่น้องครับ อันนี้ก็ต้องลุ้นอีกนะ ไม่รู้จะส่างซาไปแล้วหรือยังนะ กรีดเสร็จแล้วครับ กรีดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเดินดูนิดหน่อยครับ เดินดูนิดหน่อย ไม่รู้ว่าจะออกมากน้อยแค่ไหนนะ วันนี้เช้าแรกๆ นะครับ นี่ต้นนี้ยังย้อยอยู่นะ นี่กรีดเสร็จมาสักประมาณโซนนี้นะ โซนนี้ก็ประมาณสักชั่วโมงนิดๆ แล้วนะครับ ก็ยังย้อยอยู่นะครับ นี่หน้าดำหมดแล้วนะ ช่วงนี้หน้าดำหมดแล้วครับพี่น้องครับ ยาง ภาษาใต้ว่าตกหยาดว่ะ <laughs> ไม่รู้ย้ายน้ำยางสักนิดไหม ปกติยางถูกหยาดนะ ถ้าตามที่เคยเห็นพี่น้องครับ มันก็จะย่อยขึ้นอิดนะ ย่อยกว่าเดิมอิด ก็ยางตกหยาดว่านะ ถ้าหากว่ามันโดนหนักๆ เนี่ยนะ ถ้ามันโดนหนักๆ เนี่ย บางทีหน้ามันอาจจะแห้งไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่เราก็กรีดไปนะ กรีดหนาๆ อย่างที่ผมบอกนะ กรีดหนาๆ ไป พอมันพ้นเนี่ย มันก็อาจจะหายไปเองได้นะครับ นี่ เดินไปดูครับ เดินไปดู นี่ ต้นนี้ยังย้อยอยู่เลยนะ ยางตกหยาดนี่น่าจะออกสักนิดแหละ <laughs> ออกกว่าเดิมสักนิดก็ว่า นะครับ เฮ้ย อะไรเสียง อะไรเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไปเลย ไปเลยที่ ไปเลยที่ ไม่รู้อะไรครับ อยู่ที่ต้นกล้วยนู่นเนี่ย ไปดูครับ <laughs> ใช่จริงๆ ด้วยครับนะ ลิงจุนพี่น้องครับ ลิงจุนหรือว่าลิงลม หรือว่านางอายอะไรก็แล้วแต่นะ ที่เขาเรียกกันนะครับ เห็นไหมครับ มันเข้ามากินลูกกล้วยเถื่อน <laughs> โอ้ย เดิมนะ คือจริงๆ แล้วนะ ไอ้เจ้าลิงลมเนี่ย เจ้าลิงจุนเนี่ยครับนะ เวลาเราเจอมันสักครั้งเนี่ย มันก็อยู่สูงนะครับ ส่วนใหญ่นะ อยู่นู่นนะ อยู่บนปลายต้นไม้นู่นนะ เห็นแค่ตาครับนะ เนี่ยผมบอกให้เลยนะ น้องๆ หนูๆ สมัยนี้นะ หากเจอตาลิงจุนเข้าไปแวบแรกเนี่ย มีสะดุ้งนะ บอกให้ <laughs> โอ้ย จุดนี้น่าขลาด โอ้ย จุดนี้ตาแดงปรื๊ดเลย โอ้ย
Oh my God.
แต่จริงไหมนี่ ตาน่าขลาด แต่ตัวน่ารักเลยเขา ลิงจุนหรือนางอาย โอเค โอเค แหม อ่ะ กินกล้วยต่อเลยเพื่อน ไม่รบกวนแล้ว <laughs> โอเค อ่ะ แล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตราคากันด้วยครับนะ <laughs> ไม่รู้พันพรือมั่งแล้ว เรื่องนี้ราคายาง คนตกหลายวันไม่รู้อีกขึ้นให้สักอิดสักหุยไหมดี
Uh-oh.
ล่าสุดนะอยู่ที่ 51 ครับพี่น้องครับนะ ไม่รู้เมื่อไหร่นะ จะขึ้นถึงโล เอาเท่าไหร่เดีย <laughs> พี่น้องอยากได้โลเท่าไหร่ครับนะ น้ำยาง น้ำยางนะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เอ้ย ว่าถ้าได้โล 100 นี่มาตาน มาตาน หลายคนบอก เอ้ย อย่าไปหวังอะไร <laughs> โล 100 นะถ้าได้รูรอยดีนะแต่ถ้าว่างนี้สัก60ผมมาช่วยแล้วว่างนี้60กองมันอยู่50เรื่อยอยู่นี่ก็ นี่ได้สัก60นี่มันเหลี่ยมลาวเลยนะ เฮ้ยนะครับนะ <laughs> โอเคครับ ถ้างั้นนะวับไปที่ตอนเก็บตอนรุ่งเช้าเลยครับผมมาแล้ว เช้าเช้าสายสาย โอ้โหไม่รู้ว่าจะออกประมาณไหนวันนี้ ไปเก็บยางกันก่อนพี่น้องครับ อ๋อโซนนี้251 251ที่หน้าดำๆนะ <laughs> นี่ไงครับ นี่มีย้อยไหลนิดหน่อยนะครับ เอาขึ้นมานิดนึงนะครับ เช้าวันนี้ เป็นวันที่อากาศแจ่มใสครับโอ้ยหลังฝนตก ไม่อยากอีแรงแล้วว่ากว่าหลังฝนสดใสเสมอ เพราะบางทีพอเราแรง ปั๊บ ว่าเช้าวันเย็นตกเหล่า
Oh no.
เดี๋ยวมวยตายคนจำอยู่ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นยางแก่ ขึ้นมานิดนึงนะ <laughs> ต้นนี้24นะอย่างที่ผมบอกนะผมก็ได้ทำคลิปไป หลายรอบแล้วด้วยนะเดี๋ยวดูครับนะ อย่างที่บอกครับ ยางช่วงนี้เนี่ยถ้าได้กรีดนะดีๆเนี่ยนะครับ มันก็จะ ให้ปริมาณน้ำยางใช้ได้แล้วนะช่วงนี้ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ หอย โอ้โห พวกนี้จอมดูดนะจะบอกให้ นี่ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวนะครับ กิโลเท่าไหร่นะน้ำยางนะครับแต่บ้านผม ตอนนี้จะได้กี่บาทเหลือกี่บาทนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องดูกันนะ นะ นี่ กล้วยตวนเลย ไม่รู้ลิงจุนมันนอนไปยบอยู่ตรงไหนโอ้ย นี่ ต้นนี้นี่เกลือสวยนะ แต่โดนเหมือนกับมากินไปแล้วสักรอบไหม นะมีอยู่นะ โอ้ยอุดมสมบูรณ์ แถมรกอีกต่างหากโอ้ย และนี่ก็คือราคาน้ำยางสดแถวบ้านผมนะครับ ในวันนี้ เดือนนี้ ป.ศ. นี้ครับ ก่อนจากกันคลิปนี้นะครับ ขอฝากนี่ดินตาหน้ายางครับ ช่วงนี้ต้องดูแลหน้ายางกันสักหน่อยครับนะ ข่าวแว่วๆ มาว่า ราคาลูกยาง ต้นกล้ายางเนี่ยแพงหูจี่หว่างนี้พี่น้องครับ โอ้ย นะ ขอขอบคุณครับทุกท่าน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติม ก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและเพลย์ลิสต์เพิ่มเติม ก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ รับรองสนุกครับ